สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมบ่าวเด่นนะครับ กับช่องบ่าวเด่น อินทวงค์นะครับ หลังจากเสร็จภารกิจทุกอย่างแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอาอาหารให้วัวขุนนะครับ เอาวัวแม่พันธุ์เข้าคอกนะครับ ในช่วงกลางวันก็ลงไปเกี่ยวข้าวนะครับ เกี่ยวข้าว เพิ่งเสร็จภารกิจครับ ทุกอย่างนะครับ ค่อยมาดูแลต้นไม้ครับ นี่ครับ ล่าสุดครับ บ่าวเด่นเพาะนะครับ เพาะเมล็ดนะครับ เมล็ดต้นสละครับ กับส้มเขียวหวานครับพี่น้อง เพาะใส่กันครับ เลยเพิ่งเอาออกมานะครับ มารดน้ำครับ อันนี้ต้นมะเขียบครับ หรือว่าน้อยหน่าครับ มะเขียบหนังครับ น้อยหน่าพันธุ์หนังนะครับ ที่มีสีออกม่วงๆ นะครับ น้อยหน่าสีม่วง แต่บ้านผมเอิ้นมะเขียบหนัง มะเขียบแลครับ มะเขียบแล อันนี้เป็นชุดที่ 2 นะครับ เป็นที่ชุดที่ 2 ที่ผมเพาะไว้นะครับ มาดูชุดแรกครับ ชุดแรกโตแล้วครับพี่น้อง นี่มะเขียบแลครับพี่น้อง เพาะไว้หลายคือกันอยู่ครับ 50-60 ต้นพันครับ มะเขียบแลครับ หรือว่าน้อยหน่าสีม่วงๆ นะครับพี่น้อง สีม่วงๆ ครับ เวียกบ่การงานบ่สร้างครับ หาแต่เพาะเมล็ดผลไม้ เพาะเมล็ดต้นไม้ครับพี่น้อง ยังบ่มีเวลาเอาปลูกเลยครับพี่น้องเอ้ย ยังยากนำเวียกนำมันนำนาอยู่ครับ คงสักพักแล้วพี่น้องเอ้ย สิเอาปลูกครับ เวียกบ่การงานบ่สร้าง <laughs> หาเพาะแต่เมล็ดพืชครับพี่น้อง ก็ใจรักนะครับ รักในการเพาะต้นไม้ การปลูกต้นไม้ครับ แต่ไม่ค่อยมีเวลาดูแลครับพี่น้องเอ้ย หลายต้นแล้วที่ปลูกไปก็ปลูกทิ้งๆ นะครับพี่น้อง ไม่มีเวลาดูแลเลย เวียกบ่การงานบ่สร้าง <laughs> นี่ครับ นี่ต้นสละครับ งอกขึ้นมายาวเยอะแล้วครับ นี่ อันนี้เป็นชุดแรกครับที่ผมเพาะต้นสละ มีรสชาติเปรี้ยวอมหวานนะครับพี่น้อง สละที่เป็นหนามนะครับ จะไปผูกคันซ่าครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นชุดที่สองครับ เพาะร่วมกับเมล็ดส้มเขียวหวานพี่น้อง เดี๋ยวผมจะปลูกเป็นสวนส้มเขียวหวานเลยกับต้นสละครับพี่น้อง ใจรักครับ ใจรัก คนเรารักไม่เหมือนกันนะครับ ชอบไม่เหมือนกันนะครับ <laughs> อ่ะครับ มื้อนี้ก็คงจะลาพี่ลาน้องเพียงเท่านี้ครับ เพิ่งรดน้ำ เพิ่งแล้วครับพี่น้อง เพิ่งรดแล้วเมื่อกี้นี้ครับ ก็เลยถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันครับ ว่าบ่าวเด่นเพาะต้นหยังไว้ตอนนี้ มีแนวคิดสิเพาะหยังไว้ สิปลูกหยังน้อ ว่าก็เลยเอามาบอกพี่บอกน้องเบิ่งกันเนาะ นี่คือมะเขียบหนังสีม่วง หรือมะเขียบอิดครับพี่น้อง มะเขียบแหล่ไหม มะเขียบอิด มะเขียบแหล่ครับ ครับ อ่ะ คงลาเท่านี้แหละครับผม สวัสดีครับ